สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญ ในตอนนี้ก็เป็นตอนที่ต่อเนื่องกันมานะครับจากเรื่องราวการโคจรย้ายราศีของดาวเสาร์ ผู้ที่สนใจก็สามารถ ติดตามกันได้เลยนะครับ ซึ่งดาวเสาร์ก็จะโคจรย้ายราศีในวันที่ 1 มีนาคม 2566 เรากำลังพูดคุยกันถึงเรื่องของผลกระทบต่อดวงเมืองซึ่งมีมาแล้ว1ตอนนะครับ อันนี้ก็เป็นผลกระทบต่อดวงเมืองในตอนที่ 2 ดาวเสาร์ซึ่งจะย้ายในเวลา 7:39 น.ของวันที่ 1 มีนาคม 2566 นั้นนะครับเดิมก็สถิตอยู่ที่ราศีมังกร ซึ่งเป็นภพกัมมะของดวงเมือง ก็จะย้ายเข้าไปสู่ราศีกุมนะครับซึ่งเป็นภพลาภะของดวงเมืองแล้วก็จะสถิตอยู่ที่ราศีกุมเป็นระยะเวลาอีกประมาณ 30 เดือน หลังจากดาวเสาร์โคจรย้ายราศีไปสถิตที่ราศีกุมแล้วนะครับ ดาวเสาร์ก็จะส่งกระแสอิทธิพล ซึ่งจะมีผลกระทบต่อดวงเมืองในปี 2566 โดยจะแบ่งเป็นช่วงระยะเวลาที่แตกต่างกันไป 5 ช่วงเวลานะครับ อันนี้เรานับเฉพาะในปี 2566 เท่านั้นนะครับ ช่วงแรกก็คือตั้งแต่ 1 มีนาคมถึง 8 มีนาคม 2566 ช่วงที่ 2 ก็ตั้งแต่วันที่ 9 มีนาคมจนถึง 18 เมษายน ช่วงที่ 3 ก็คือตั้งแต่ 19 เมษายนจนถึง 21 เมษายน ช่วงที่ 4 ก็ระหว่างวันที่ 22 เมษายนจนถึงวันที่ 17 ตุลาคมนะครับ ช่วงที่ 5 ก็ระหว่างวันที่ 18 ตุลาคมจนไปถึง วันสุดท้ายของปีก็คือวันที่ 31 ธันวาคม ในแต่ละช่วงเวลานี้นะครับดาวเสาร์ก็จะแสดงอิทธิพลส่งกระแสถึงดวงเมืองแตกต่างกันออกไปตามสถานะตามตำแหน่งตามหน้าที่ ในขณะที่โคจรไปนะครับรวมไปถึงแต่ละช่วงเวลาที่โคจรนั้นนะครับ ก็จะมีผลกระทบจากดาวพระเคราะห์อื่นๆซึ่งก็จะมีการส่งผล ต่อกระแสอิทธิพลของดาวเสาร์ด้วย ในแต่ละช่วงเวลาก็จะมีผลแตกต่างกันไปนะครับลองมาดูในช่วงเวลาแรกก่อนนะครับก็คือช่วงเวลาตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมจนถึงวันที่ 8 มีนาคม ในช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงเวลาสั้นๆซึ่งดาวเสาร์ก็เพิ่งจะโคจรย้ายไปสถิตที่ราศีกุม แต่เป็นช่วงเวลาที่ดาวเสาร์นะครับ ยังทำหน้าที่เป็นกาลกินีจรทางทักษาอยู่ โดยดาวมฤตยูก็ยังสถิตอยู่ที่ราศีเมษนะครับแต่สถิตอยู่ในนวางสุดท้ายซึ่งเป็นกลุ่มโจโลเลิก แล้วก็มีราหูสถิตอยู่ที่ราศีเมษร่วมอยู่ด้วยนะครับ โดยมีดาวพฤหัสบดีสถิตเป็นเกษตรอยู่ที่ราศีมีน ถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆเพียงระยะเวลาแค่ 7-8 วัน แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่ดาวเสาร์มีความ เข้มแข็งและยังคงส่งกระแสความเป็นกาลกินีได้เต็มที่ ในช่วงนี้ก็จะมีโอกาสนะครับที่จะเกิดเหตุการณ์ที่สร้างความตื่นตระหนก ขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วฉับพลัน โดยเฉพาะเรื่องราวทางด้านอัคคีภัยในเขตพื้นที่ในเมืองที่มีประชากรหนาแน่น ผู้ที่มีกิจกรรมเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของฟืนไฟ เป็นช่วงเวลาที่ควรต้องระมัดระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ทางภาคตะวันออกของประเทศ เหตุการณ์ร้ายแรงเกี่ยวกับอัคคีภัยในพื้นที่เมืองที่สร้างความตื่นตระหนกให้กับ พวกเรานั้นนะครับจริงๆก็มีมาแล้วเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ช่วงหลังวันที่ 21 เมษายน 2565 มาแล้ว เมื่อดาวเสาร์เข้าไปเป็นกาลกินีจรทางทักษา แต่เมื่อดาวเสาร์โคจรย้ายมาที่ราศีกุม ก็จะสามารถส่งกระแสอิทธิพลมาที่ลัคนาได้อย่างเต็มที่ จึงเป็นช่วงเวลาที่ ทุกท่านนะครับไม่ควรจะประมาทในเรื่องราวของอัคคีภัยโดยเด็ดขาด ส่วนในเขตพื้นที่รอบนอกออกไปจากเขตตัวเมือง หรือเรียกกันง่ายๆว่าเป็นเขต พื้นที่ชนบทในช่วงเวลานี้ก็จะประสบกับปัญหาเรื่องราวของความแห้งแล้งการขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภค หรือมีโอกาสจะประสบกับปัญหาเรื่องของภัยพิบัติจากไฟป่า รวมไปถึงปัญหาที่ทำให้เกิดผลกระทบต่อประชาชนที่มาจากการจุดไฟเผาสิ่งต่างๆในงานด้าน เกษตรกรรมนะครับ ส่วนในช่วงที่2ผลกระทบจากดาวเสาร์ในช่วงที่2นะครับ ระหว่างวันที่ 9 มีนาคมจนถึงวันที่ 18 เมษายน ก็เป็นช่วงเวลาประมาณเดือนเศษๆ ในช่วงเวลานั้นนะครับดาวเสาร์ยังคงเป็นกาลกินีจรทางทักษาอยู่นะครับแต่ดาวมฤตยูซึ่งโคจรอยู่ในนวางสุดท้ายของราศีเมษก็ได้โคจรย้ายข้ามราศีแล้วนะครับไปสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภ ส่วนราหูก็ยังสถิตอยู่ที่ราศีเมษและดาวพฤหัสบดี ก็ยังคงเป็นเกษตราธิบดีอยู่ที่ ราศีมีนเช่นเดิม ในช่วงเวลาเดือนเศษๆนี้นะครับก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ดาวเสาร์ ก็มีความเข้มแข็งและส่งกระแสความเป็นกาลกินีได้เต็มที่ ในช่วงนี้มีโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์คล้ายกับที่เกิดในช่วงแรกที่กล่าวมาแล้วนะครับ คือมีโอกาสเกิดเหตุการณ์ทางด้านอัคคีภัยเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝันเกิดอย่างรวดเร็วฉับพลันสร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชนทั่วไป ดังนั้นก็ต้องขอเตือนว่ากิจกรรมใดๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของฟืนไฟ ในช่วงเวลาที่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับในช่วงเวลานี้ก็จะต้องระมัดระวังให้เป็น พิเศษมากกว่าปกติสักหน่อย ส่วนสถานการณ์ทางด้านภัยแล้งการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคการเกิดไฟป่าการเผาไหม้ ต่างๆใน พื้นที่การเกษตรกรรมก็จะยังเป็นปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้น ในพื้นที่ชนบททั่วไป รวมไปถึงนะครับปัญหาทางด้านฝุ่นละอองหมอกควันต่างๆจะค่อนข้างรุนแรง แต่เหตุการณ์ที่มีโอกาสเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับถ้าวัดความรุนแรงกันแล้วก็น่าจะน้อยกว่าการเกิดเหตุการณ์ที่มีโอกาสเกิดขึ้นในช่วงแรกตามที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับเพราะเป็นช่วงเวลาที่ดาวมฤตยูก็โคจร ย้ายออกจากราศีเมษซึ่งเป็นลัคนาของดวงเมืองแล้วก็มีพระอาทิตย์ อยู่ร่วมด้วยในพื้นดวงเมืองนะครับก็ดาวมฤตยูก็โคจรย้ายออกไปแล้วโดยย้ายไปสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภนำหน้าลัคนาของดวงเมือง จึงเป็นการช่วยลดทอนความรุนแรงนะครับให้ลดลง หรืออาจจะมีการแจ้งเตือนให้ความช่วยเหลือทำให้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นมานั้นเบาบางลงได้โดยพื้นที่ที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษที่จะเกิดปัญหาทั้งพื้นที่ในเมืองและพื้นที่ชนบทก็คือบริเวณพื้นที่ทางภาคตะวันออกนะครับ ในช่วงที่ 3 ผลกระทบจากดาวเสาร์ในระหว่างวันที่ 19 เมษายนจนถึงวันที่ 21 เมษายน 2566 สำหรับช่วงระยะเวลาสั้นๆเพียง 3 วันนะครับคือตั้งแต่วันที่ 19 20 21 ดาวเสาร์ยังคงทำหน้าที่เป็นกาลกินีจรทางทักษาโดยราหูก็ยังสถิตอยู่ที่ราศีเมษเช่นเดิม แล้วก็มีดาวมฤตยูโคจรนำหน้าที่ราศีพฤษภ แต่ดาวพฤหัสบดีได้โคจรย้ายออกจากราศีมีนนะครับซึ่งเป็นเกษตราธิบดีไปสถิตที่ราศีเมษร่วมกับลัคนาของดวงเมือง และก็มีพระอาทิตย์ในพื้นดวงเมืองเดิมอยู่แล้วโดยดาวพฤหัสบดีในราศีเมษนี้ก็ได้ตำแหน่งเป็น ราชาโชคด้วยนะครับ เหตุการณ์ต่างๆที่มีโอกาสเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดาวเสาร์ลดความเป็นกาลกินี ลงไปแล้วนะครับเพราะเป็นช่วง ปลายที่กำลังจะออกจากกาลกินีจึงมีความรุนแรงน้อยลงมากกว่าเหตุการณ์ต่างๆที่จะมีโอกาสเกิดขึ้นใน2ช่วงที่ผ่านมานะครับ หรือ บางครั้งก็อาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เพราะเป็นช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดี โคจรย้ายข้ามไปยังราศีเมษสถิตร่วมกับลัคนาดวงเมืองและพระอาทิตย์ ในพื้นดวงเมืองดังที่กล่าวมาแล้วนะครับ จึงเป็นการช่วยป้องกันปัญหาหรือลดทอนความรุนแรงของเหตุการณ์ลง ทำให้มีการแจ้งเตือนให้ความช่วยเหลือปัญหาต่างๆที่อาจเกิดขึ้นมานั้นก็จะน้อยลงหรือหมดสิ้นลงไปก่อนนะครับก็เป็นช่วงเวลาแค่ สั้นๆประมาณระยะเวลาเพียง3วันเท่านั้นนะครับ ช่วงที่4ก็เป็นผลกระทบจาก ดาวเสาร์ในระหว่างวันที่22เมษายนจนถึงวันที่17ตุลาคม เป็นช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดีก็เข้ามารับ หน้าที่กาลกินีจรทางทักษานะครับต่อจากดาวเสาร์ไป โดยในช่วงเวลานี้ดาวพฤหัสบดีก็ได้โคจรมาสถิตที่ราศีเมษแล้วโดยมาสถิตร่วมอยู่กับลัคนาของดวงเมืองและพระอาทิตย์ในดวงเมือง แล้วก็ยังร่วมกับราหูจรที่ยังสถิตอยู่ที่ราศีเมษอีกด้วย โดยดาวพฤหัสบดีก็จะได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคดังที่กล่าวมาแล้วสำหรับดาวเสาร์ จะสถิตอยู่ที่ราศีกุมและมิก็มีดาวมฤตยูนะครับสถิตนำหน้าลัคนาอยู่ที่ราศี พฤษภนั่นเอง ดาวเสาร์ที่สถิตอยู่ราศีกุมภพที่ 11 หรือเป็นภพ ลาภะของดวงเมืองนะครับ โดยปกติก็เป็นตำแหน่งที่ดีเพราะว่าดาวเสาร์เองก็ได้เกษตรด้วยนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะให้คุณต่อดวงเมืองได้มาก แต่เมื่อเป็นช่วงที่อายุดวงเมืองย่างเข้าปีที่ 242 จึงทำให้ดาวพฤหัสบดี ตกภูมิกาลกินีจรทางทักษาและสถิตร่วมกับลัคนาของดวงเมืองนะครับแล้วก็ยังมีพระอาทิตย์ ที่เป็นตนุเศษของดวงเมืองอยู่ด้วย ก็หมายถึงว่าตอนนี้กาลกินีนะครับกุมทั้งลัคนากุมทั้งตนุเศษของดวงเมืองเลย ก็จึงทำให้ลาภผลหรือผลประโยชน์ต่างๆที่บ้านเมืองควรมีควรได้รับนะครับก็จะด้อยลงไปไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย มีโอกาสที่จะถูกเบียดบังผลประโยชน์ แต่ผู้ที่เบียดบังผลประโยชน์เหล่านี้ก็ต้องได้รับผลกรรมจากการกระทำ ที่ท่านได้เห็นผิดเป็นชอบของตนเองอย่างแน่นอน ท่านสามารถลองทบทวนจากเรื่องนี้ ได้นะครับในเรื่องราวของดวงเมืองและผลกระทบที่ได้เผยแพร่ไปแล้วทางช่องสาระสำราญก่อนหน้านี้ นอกจากนี้แล้วนะครับในช่วงเวลาประมาณ6เดือนนี้ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ ในบ้านเมืองจะมีสถานการณ์ความวุ่นวายความอึดอัดใจเกิดขึ้นหลายๆด้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ในเรื่องราวทางด้านของการเมืองที่จะทำให้ประเทศของเราเองต้องสูญเสียโอกาส ในการแข่งขันกับ นานาชาติหรือการแข่งขันกับต่างชาติในหลายๆด้านในช่วงเวลานี้นะครับ ส่วนในช่วงเวลาสุดท้ายช่วงที่ 5 ผลกระทบที่เกิดจากดาวเสาร์ในระหว่างวันที่ 18 ตุลาคมจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี ในช่วงเวลานี้นะครับราหูก็ได้โคจรย้ายไปสถิตที่ราศีมีนโดยที่ดาวพฤหัสบดี ยังทำหน้าที่เป็นกาลกินีจรในทางทักษาดาวเสาร์ก็ยังสถิตอยู่ที่ราศีกุมและดาวมฤตยูนะครับก็โคจรนำหน้าอยู่ที่ราศีพฤษภ ช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้นะครับ ความวุ่นวายต่างๆที่สร้างความอึดอัดใจสร้างปัญหาให้ประชาชนในประเทศก็จะบรรเทาเบาบางลง จนแทบจะไม่รู้สึกถึงได้ทำให้ดาวเสาร์ในภพลาภะของดวงเมืองนั้น ส่งผลดีที่เป็นคุณต่อดวงเมืองได้มากขึ้น แต่ก็ยังต้องรอนะครับจนถึงช่วงเวลาหลังจากวันที่ 21 เมษายน 2567 ไปแล้ว เมฆหมอกต่างๆนะครับที่ปกคลุมเมือง ความวุ่นวายอึดอัดใจที่ เกิดกับประชาชนชาวไทยทั้งหมดนะครับ ซึ่งเกิดจากดาวพฤหัสบดีเข้าไปทำหน้าที่เป็นกาลกินีจรทางทักษานั้นก็จะ จางหายไปหมด ดาวเสาร์จึงจะส่งผลดีที่เป็นคุณต่อ ดวงเมืองได้อย่างเต็มที่ดังสโลกโหนที่ว่าลาภคืนคงรณรงค์ก็มีชัยนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดที่อยากเตือนทุกท่านเอาไว้ในที่นี้นะครับ โดยเฉพาะผู้ที่สนใจในโหราศาสตร์ไทยก็คือการให้คุณของดาวเสาร์นั้น ก็จะส่งผลดีที่สุด ก็ต่อเมื่อตัวท่านเองได้ลงแรงเหน็ดเหนื่อยฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคต่างๆมาชนิดอาบเหงื่อต่างน้ำท่านจึงจะได้รับผลตอบแทนที่สูงจากดาวเสาร์ ดังนั้นนะครับก็อยากจะฝากให้ ฝ่ายรัฐบาลหรือผู้บริหารประเทศที่ทุ่มเททำงานหนักให้กับประเทศ ท่านจะสามารถนำพาประเทศก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง และเป็นที่ยอมรับของประชาชนอย่างแน่นอน หลังจากที่ผ่านพ้นวันเกิดดวงเมืองในปี 2567 ไปแล้ว แต่หมายถึงว่าท่านต้องเหน็ดเหนื่อยนะครับร่วมกันต่อสู้ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรค ชนิดอาบเหงื่อต่างน้ำดังที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับ สำหรับผู้บริหารประเทศหรือ ผู้ที่มีอำนาจหน้าที่ในการบริหารดูแลกิจการบ้านเมือง หรือองค์กร ต่างๆทั้งของภาครัฐภาค เอกชนหรือภาครัฐวิสาหกิจนั้นนะครับ คำเตือนสำหรับท่านเหล่านี้ก็คือขอให้ทุกท่านได้ใช้ความรู้ความสามารถของท่านให้เต็มที่ อย่าหลีกเลี่ยงกฎระเบียบหรือกระทำการใดที่เห็นผิดเป็นชอบโดยเด็ดขาดเพราะจะเป็นช่วงเวลาที่ ผู้ที่กระทำความผิดต่างๆจะได้รับผล จากการกระทำของท่านอย่างเต็มที่แน่นอนนะครับไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตามนะครับก็ขอฝากเอาไว้ให้ทุกท่าน ได้ตระหนักเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ในเรื่องราวการโคจรย้ายราศีของดาวเสาร์ที่มีผลกระทบต่อดวงเมืองนะครับ ต่อไปก็จะปรับจากการที่มีผลกระทบต่อดวงเมืองไปเป็นการที่มีผลกระทบต่อชาวลัคนาราศีต่างๆซึ่งในตอนหน้านี้ ก็จะเป็นเรื่องราวของผลกระทบที่มีต่อชาวลัคนาราศี เมษผู้ที่สนใจก็รอติดตามกันไปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ